สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ กับโค้ชนิกนะครับ คลิปนี้ก็เป็น SET ร้อย The Series ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียวนะครับ ก็เป็นคิวของหุ้น TOP นะครับ จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามชมกันได้เลย โดยปกตินะครับ เวลาผมจะเลือกซื้อหุ้นสักหนึ่งตัวนะครับ ผมจะดูปัจจัยใหญ่ๆนะครับ อยู่สองปัจจัย ก็คือปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็กราฟเทคนิคนะครับ ปัจจัยพื้นฐาน ผมก็จะดูแยกย่อยออกเป็นสองส่วนนะครับ คือประเภทของธุรกิจนะครับ แล้วก็ งบการเงินเบื้องต้นนะครับ อ่า เวลาผมจะ ดูปัจจัยพื้นฐานผมก็สตาร์ทเลยนะครับ อ่า ง่ายๆก็มาจากเว็บ set dot or dot th นะครับ แล้วก็ search หุ้น TOP เข้าไปนะครับ ก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ หน้าเดียวกับผมเลยนะครับ จากนั้นอยากรู้ธุรกิจเขานะครับ ก็กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ เขาก็จะสรุป ในส่วนของประเภทธุรกิจมาแล้วนะครับ อ่า TOP ก็คือบริษัทไทยออยล์จำกัด มหาชนนะครับ ไทยออยล์เป็นผู้ประกอบธุรกิจการกลั่นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี ปิโตรปิโตรเลียมสำเร็จรูป นั่นแหละก็คือปิโตรเคมีนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ และเป็นโรงกลั่นที่มีประสิทธิภาพอยู่ในระดับชั้นนำแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก่อตั้งปี สองห้าศูนย์สี่ นะครับ ก็โอ้ หกสิบปีแล้วนะครับนะโดยมีธุรกิจหลักคือโรงกลั่น มีปัจจุบันมีกำลังการกลั่น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เอ่อ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลนะครับ แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวข้องหลายอย่างนะครับ น้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน ปิโตรเคมีสายอะโรเมติก และสายโอเลฟินนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเชิงลึกเกินไปนะครับ เป็นเชิงลึกเกินไปว่า สายนี้ผลิตอะไรได้บ้างนะครับ นะแต่ใครอยากศึกษาก็ search Google เลยนะครับ อ่ะ cap ไปเลยว่าอะโรเมติกคืออะไร โอเลฟินคืออะไรก็ search Google ได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นมัน คือบางทีมันก็ เอาพื้นฐานก่อนดีกว่าเนาะใช่ไหมครับ เราต้องเข้าใจ concept พื้นฐานก่อน อันนี้ก็จะจะเป็นปลีกย่อย ถ้าเราจะอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อ่ะแล้วก็มีธุรกิจไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่น่าจะเป็นอ่าไฟฟ้าที่เกี่ยวกับพลังงานของเขาแหละ เกี่ยวกับน้ำมันนั่นแหละ แล้วก็ เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่ทำเป็นส่วนน้อยนะครับ เป็นแค่เสริมนิดๆหน่อยๆนะครับ หลักๆก็ยังเป็นน้ำมันอยู่นะ โอเค เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สรุปง่ายๆนะ ก็คือทำโรงกลั่นนะครับ กับปิโต เป็นหลักนะครับ ไอ้ธุรกิจเสริมที่เป็นธุรกิจย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีมันเอามารวมอะไรไม่ได้มากหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าธุรกิจหลักมันเป็นขาลงหรือเป็นขาขึ้นใช่ไหมมันจะเป็นตัวกำหนด อ่ารายได้รวมกับผลกำไรของบริษัทนั้นๆนะครับบางทีคนหลงทางไง อ่าเขาทำไฟฟ้าก็คิดว่าไฟฟ้าดีก็จะทำให้ บริษัทไทยออยล์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่กลายเป็นว่าไฟฟ้าดีอ่ะแต่มันเป็นสัดส่วนอาจจะเป็นสัดส่วนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น โรงกลั่นกับปิโตรแล้วมันเป็นขาลงอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็ไม่ขึ้นหรอกนะต่อให้ไฟฟ้าจะดีแค่ไหนก็ตามแต่สัดส่วนมันน้อยเกินไปมันไม่สามารถลากให้ตัวใหญ่มันขึ้นได้เพราะฉะนั้น อย่าไปหลงทางนะครับถ้า เข้ามาลงทุนนะแล้วไม่อยากวุ่นวายนะครับกับธุรกิจหลายๆแบบในหุ้นตัวเดียวอ่ะ ควรที่จะต้องเลือกหุ้นที่เขาทำธุรกิจแบบเดียวไปเลยนะไฟฟ้าก็ไฟฟ้าไปเลยนะครับเวลาวิเคราะห์ง่ายนะครับถ้าเราวิเคราะห์ไฟฟ้าว่าดีมันก็จะได้ดีไปเลยไงมันจะได้ถูกทางไปเลยนะครับแต่ถ้าไป ซื้อหุ้นอ่ะที่ทำหลายอย่างนะครับอ่าตัวนี้ถูกอีกฝั่งไม่ถูกอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ไหมมันก็จะถ่วงดุลกันไปนะครับ โอเคแล้วก็สามารถไปชมเว็บไซต์เขาได้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ อ่าจะมีลิงก์อยู่นะครับไทยออยล์กรุ๊ปนะครับ ก็อยากไปดูประวัติความเป็นมาธุรกิจของกลุ่มไทยออยล์นะครับ แต่ตะกี้ผมก็สรุปไปแล้วล่ะนะครับว่าเขาทำอะไรนะก็ น้ำมันกลั่นน้ำมันนะครับกับอ่าปิโตรเคมีนะครับแค่นั้นแหละนะที่เหลือจะพูดอะไรมาก็ ไม่ต้องอ่านอะไรมากนะครับ อ๋อท็อปที่เป็นธุรกิจไฟฟ้าก็คืออ่า holding ถือหุ้น จี พี เอส ซี นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูงบการเงินหน่อยนะครับ งบการเงินอ่า ปีหกหนึ่งนะครับ กำไรหมื่นล้าน ปีหกสอง หกพันสองร้อยล้านหกสามลบสามพัน หกหกสี่กระโดดมาหมื่นสองพันล้านหกห้า สามหมื่นสองพันล้านนะครับงบแบบนี้นะครับอ่าเป็นหุ้นที่งบ ไม่ค่อยปกตินะ นะครับไม่ค่อยปกติถ้าเทียบกับหุ้น ปกติ <laughs> งงไหมนะครับอ่ะเอาง่ายๆคือชนิดของหุ้นของไทยออยล์นะครับมันเป็นหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ตัวน้ำมันกับปิโตรเคมีเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะ ซึ่ง ราคาจะขึ้นจะลงนะครับก็ตาม demand supply ของตลาดโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้น รายได้มันจะแกว่ง นะมันจะไม่เหมือนพวกหุ้นแบงค์นะครับหรือหุ้นที่สร้างฐานและขยายไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อย่างค้าปลีกอะไรเงี้ยที่ที่เราเห็นภาพไปง่ายๆค้าปลีกหุ้นแบงค์นะครับมันจะไม่มีหรอกนะแบบเนี้ยหมื่นล้านเหลือติดลบสามพันแล้วก็กระโดดมาหมื่นสองแล้วก็โตมาสามหมื่นสองไม่มีนะครับถ้าเขาจะโตอ่ะ หุ้นทั่วไปอ่ะนะครับก็จะเป็นหมื่นสองแล้วขึ้นไปหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้า ใช่ไหม อ่าอย่างไอ้ตรงนี้ที่ลบสามพันล้านอ่ะที่จริงมันลบหมื่นกว่าล้านเลยนะนะครับแต่มีกำไรจาก กิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่อ่าผลการดำเนินงานหลักนะครับ เห็นไหม แบบเนี้ย คุณก็ต้องมีวิชาที่มันมากขึ้นนะครับคุณจะมาดูอัตราส่วนทางการเงินเฉยๆไม่ได้อย่างเนี้ย อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี มันก็ดูอะไรมากไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้ามันขาดทุนมันก็ติดลบอ่ะไออัตราส่วนทางการเงินพวกนี้มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ดูไม่ได้เลยมันก็ต้องกาทิ้งให้หมดใช่ไหมครับทั้ง อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี นะครับในส่วนของ พี อี ด้วยนะนะครับถ้าปีไหนมันมีแนวโน้มที่มันจะขาดทุนใช่ไหม พี อี ก็จะเป็น infinity นะครับแดดเนี่ยผมถือว่า infinity ไง อ่า พี อี หมายถึง ถ้าถ้าถ้าเข้าใจง่ายๆอ่ะก็กี่ปีคืนทุนถือมันกี่ปีถึงจะ อ่าได้ เท่าทุนเรานะครับจะได้กำไรอ่ะที่มันเท่ากับเงินต้นเรา ถ้าเขาจ่ายปันผล ใช่ไหมครับบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่จ่ายก็ได้ไงเพราะว่าเขาก็จะอ้างว่าเขาไปทำธุรกิจอื่นใช่ไหมครับอาจจะสำหรับของเขาเขาจ่ายนะเขาจ่ายปันผล แต่ พี อี อ่ะมันบางทีก็ infinity อ่ะนะครับอ่าตลอดชาติคือคืนทุนใช่ไหมถ้ามัน infinity แบบนี้ถ้ามันแดดอย่างเงี้ยนะครับแดดแดดเนี่ยนะไม่รู้จะคืนทุนชาติไหนใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆก็กลับมาอ้าวมาหกละหกปีคืนทุนอ้าวสามสามปีคืนทุน อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขา ผ่านมาอีกปีสองปีเป็นแดดอีกอะทำไงอะ ใช่ไหมแล้วสรุปว่าเอ้ยกี่ปีฉันจะ คืนทุนใช่ไหมครับ พี อี มันเป็นเท่าไหร่กันแน่ เพราะอะไรเพราะ commodity เนี่ย มันสินค้ามันเหวี่ยงนะครับน้ำมันอยู่ดีๆลงหนักนะครับเพราะก็ book กำไร ขาดทุนใช่ไหมเพราะว่าเขาเขาซื้อมาแพงในช่วงก่อนแล้วพอช่วงนี้ราคาน้ำมันมันลงนะครับสินทรัพย์ เขาก็ลดลงถูกไหมฮะนะครับกำไรก็ลดลง นะครับเพราะฉะนั้น พี อี มันดูไม่ได้นะครับอย่าไปหลงทางนะ บอกโอ้ย พี อี ต่ำ พี อี สามเอง พี อี สามเองอ้าวเดี๋ยวขาดทุนมาเดี๋ยวก็ พี อี ก็ infinity อีกอะ ใช่ไหม นะครับที่จริงมันแดดแหละ แต่ผมอยากจะพูดให้ทุกคนเห็นภาพว่า ให้ระมัดระวังนะแดดเนี่ยมันมันหมายความว่าตลอดไปอ่ะเออตลอดไปอ่ะ นะครับ ก็ให้ระมัดระวังเลยนะ อย่าไปหวังกับปันผลมากเห็นไหมเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้า บางทีก็หนึ่งใช่ไหมบางทีก็ลงมาหนึ่งมันใช่ที่ไหนใช่ไหมครับแต่ยังดีอะไทยออยล์เขาเป็นหุ้นที่เขาทำกิจการจริงเขายังมีปันผลมานะครับแต่ถ้าคุณไปเจอหุ้นอื่นน่ะ ใช่ไหมที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์น่ะ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆก็ ช่วงที่ผ่านมาก็สตาร์คใช่ไหมครับ คุณไปเจออย่างสตาร์คเนี่ยเขาก็ไม่จ่ายปันผลคุณเลยใช่ไหม พี อี ก็เป็นแดดแดดแดดบ้างแล้วก็กระโดดไปกระโดดมารายได้ก็กระโดดไปกระโดดมาเหมือนกันนะครับสินค้าโภคภัณฑ์เป็นอะไรที่อันตรายมากนะ นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราจะเล่นกับมันได้ยังไง หุ้นประเภทนี้จำเป็นที่จะต้องใช้กราฟนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้กราฟเพราะว่าในเมื่ออัตราส่วนทางการเงินอ่ะมันดูไม่ค่อยได้เพราะเราไม่รู้เลยว่าความต้องการซื้อกับความต้องการขายอ่ะมันไปทางไหน ใช่ไหมที่บอกว่าเฮ้ยกำไรมาจาก demand อ้าวแล้ว demand เราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงนี้ demand มันมาใช่ไหมครับ อุปสงค์มันมาหรือเปล่าใช่ไหมหรือช่วงไหนที่อุปทานมันมาอุปทานก็คือความต้องการขายถ้ามันมีคนขายเยอะๆมันก็ลงใช่ไหม มันก็ทำให้ผลกำไรลดลงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ราคาหุ้นมันลงด้วยถูกไหมครับวิธีดูมีแค่ทางเดียวเท่านั้นก็คือดูกราฟนะครับนอกจากคุณจะเป็นอ่า insider นะครับนอกจากคุณจะเป็นเพื่อนเจ้าของอะไรเงี้ยเพื่อนเจ้าของยังไม่รู้เลยใช่ไหมรู้ที่หลังเจ้าของด้วยซ้ำนะครับ หรืออาจจะขนาดอ่าแฟนเจ้าของเงี้ยยังไม่รู้เรื่องเลยก็มีผมไปนะครับเอาง่ายๆถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของเองอ่ะ นะ คุณก็จะไปหวังอะไรมากกับพวกอัตราส่วนพวกนี้ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าตัวไหนขึ้นตัวไหนลงจังหวะไหนเป็นจังหวะซื้อจังหวะขายนะครับใช้กราฟนะครับคนธรรมดาปุถุชนอย่างเราใช้กราฟ จับเลยนะครับเจ้าของเขาออก action อะไรนะครับเราไม่มีทางที่จะไวกว่าเจ้าของหุ้นหรอกแต่เราสามารถไวกว่ารายใหญ่คนอื่นๆใช่ไหมหรืออย่างน้อยๆก็ไวกว่า รายย่อยแน่นอน ใช่ไหมครับโอเคก็มาดู ท็อปกันนะครับแนวโน้มของปีสองห้าหกหกเป็นไงนะครับ ก็ระยะยาวนะครับเป็นขาลงแบบน่ากลัวมากนะ เป็นขาลงแบบน่ากลัวมากทำท่าจะเบรกศูนย์ใน indicator ที่ชื่อ แมค ดี ขึ้นไปใน time frame เดือนนะครับ เบรกขึ้นไปแล้วนะครับแต่แป๊กลงมาตัดสัญญาณลงมาใหม่เป็นกลับมาเป็นขาลงใหม่ทำไมมันถึงไม่สามารถกลับเป็นขาขึ้นได้นะครับเพราะ indicator ตัวอื่นๆไม่สามารถ support มันให้กลายเป็นขาขึ้นได้ นะเช่น moving average นะครับไม่สามารถที่จะตัดสองร้อยมันกับเจ็ดสิบห้ามันขึ้นไปได้ แล้วก็ในส่วนของ แนวต้านนะครับมันไปเจอแนวต้านที่แบบโคตรใหญ่มากคือมาเลยนะครับแถวหกสิบนั่นแหละนะ ที่เส้นเจ็ดสิบห้าเดือนถึงสองร้อยเดือนนะครับมันเลยมีโอกาส พอสมควรที่ แมค ดี อ่ะมันไม่สามารถนำพาพวกเนี้ย แต่ราคาราคามันทะลุขึ้นไปได้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ใครที่เล่นมาเพราะว่าหวังว่ามีสัญญาณซื้อใน แมค ดี แล้วหวังว่ามันจะขึ้นไปนะครับตอนนี้คือก็ต้องกลับกลับทางแล้วนะนะครับคือคนที่พาขึ้นเขาพาขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับไม่ใช่ว่า คุณซื้อแล้วคุณไม่มีแผนการรองรับเลยว่าถ้าเขาพาขึ้นไม่ไหวคุณจะทำยังไงถูกไหม นะครับ ถ้าเขาพาขึ้นไหวคุณก็ถือ run อ่า run profit ไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาพาขึ้นไม่ไหว ใช่ไหมครับเขาก็ต้องกลับใจมาขาย คุณก็ต้องออก action ให้เป็นนะครับไม่ใช่ยืนขาตายนะยิ่งหุ้น commodity นะครับก็ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่นะหรืออาจจะดอยตลอดไปก็ได้ใช่ไหมครับ อ่า ก็ขายนะครับตอนนี้เป็นสัญญาณขายใหญ่ มากๆที่จะลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับคุณจะเห็น TOP ลงไป สามสิบก็ได้ยี่สิบก็ได้ นะครับอย่าคิดว่า มันจะไม่เกิดนะนะครับถ้าแรงขายมันมานะครับมันไม่สามารถเป็นมาตรวัดในเรื่องของราคาได้หรอกนะมันอยู่ที่ว่าแรงขายมันจะหมดเมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้แรงขายมันเพิ่งเป็นต้นทางนะครับ เนี่ยลงมาจากหกสิบเนี่ยยังไม่ยังไม่ยังไม่ใช่กลางทางเลยนะนะครับยังอยู่ในช่วงโซนต้นทางอยู่นะครับยังอีกยาวนะครับผมเชื่อว่าเผลอๆปีหกเจ็ดก็อาจจะไม่ฟื้นนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะเราดูแค่ปีหกหกก่อนแล้วกันนะครับหกเจ็ดเดี๋ยวผมก็จะทำคลิป SET ร้อย The Series ของปีหกเจ็ดใหม่แล้วก็ค่อยเข้ามาดูกันตอนปีหกเจ็ดนะครับแต่ตอนนี้ไม่โอเคเลยนะครับไม่โอเคเลยซึ่งระยะสั้นๆมันอาจจะเด้งได้เนื่องจากหกสิบลงมาสี่สิบเก้านะครับมันลงมาเยอะไปในช่วงสั้นใช่ไหมนะครับในระยะกลางก็ยังลงไม่เลิกนะนะ แต่ช่วงสั้นอ่ะคุณก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับสมมติเนี่ยผมทำคลิปไว้วันที่ยี่สิบสามสมมติอาทิตย์หน้าหรืออีกอาทิตย์หนึ่งมันเด้งนะครับอาจจะเด้งไป สมมติมันลงมาสี่สิบกว่ามันเด้งไปห้าสิบต้น คุณก็ไปซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยอันตรายนะครับให้ดู pattern ว่ามันเด้งเพื่อลงนะท่าเนี้ยนะเด้งเพื่อลงแบบไม่เลิกอ่ะนะครับ เออ อยากรู้ว่าจริงไม่จริงอ่ะก็พิสูจน์เอานะครับพิสูจน์เอานะ นะครับตามที่ผมพูดไว้นะครับในปีนี้นะนะครับ อ่ะคุณอย่าไปซื้อมัน พอซื้อแล้วมันเด้งลงไม่เลิกอ่ะ นะครับ อย่าไปหวังกับการเล่นเด้งอ่ะ คุณไปเล่นเด้งใช่ไหมคุณเอาแค่ ไม่กี่บาทอ่ะแต่ถ้าคุณโดนอ่ะ คุณอาจจะเสียโอ้โห เป็นสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเสียเงินไม่พอนะ เสียเวลาด้วยนะครับถ้าคุณจะรอมันวิ่งกลับมาที่เดิมอ่ะอีกกี่ปี สิบปีหรือเปล่าห้าปีหรือเปล่า ดีถ้าถ้าโชคดีหน่อยก็สามปีสี่ปีใช่ไหมถ้าโชคร้ายก็อาจจะเป็นสิบปีถ้าโชคร้ายโคตรๆก็อาจจะตลอดไปอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปเสี่ยงเลยนะกับอีแค่เอา สำหรับผมแล้วกันนะผมไม่เสี่ยงอ่ะกับเงินแบบเอาเศษตังค์อ่ะคุณเล่นเอาเศษตังค์อ่ะ เนี่ยการเล่นเด้งพวกนี้นะครับเล่นเอาเศษตังค์แต่คุณ เออใช่ อ่าอารมณ์เหมือนที่มีคนบอกอ่ะนะครับเก็บเศษเงินอ่ะหน้ารถบรรทุกอ่ะนะครับ เออตัดหน้ารถบรรทุกอ่ะ ใช่ไหม ลงไปมันก็เอาคุณตายแต่คุณหวังนิดเดียวอ่ะนะครับไปหาหุ้นขาขึ้นเถอะนะฮะใน SET ร้อย The Series ผมทำไว้ แต่ก็ไม่กี่ตัวหรอกหรอกนะหุ้นขาขึ้นนะครับก็ติดตามได้นะในไลฟ์สดผมก็จะมีนะครับหุ้นขาขึ้นที่ผมถืออยู่นะครับในช่องผมผมก็บอกว่าผมถือตัวไหน นะที่ผมถือก็จะเป็นหุ้นขาขึ้นทั้งหมดนะครับ หุ้นขาลงผมไม่ซื้อแล้วผมก็ไม่อยากได้ด้วยนะครับกับการเก็บเศษเงินบนถนนนะครับ โอเค อ่าจะบอกว่าผมไม่ได้อคติกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับคือถ้ามันเป็นขาลงอยู่ผมก็ต้องพูดว่ามันเป็นขาลงนะผมไม่ใช่ว่า เอ้ยมันเป็นขาลงแล้วบอกขึ้นเชียร์ เชียร์เชียร์แบบไม่ลืมหูลืมตานะครับมันจะทำให้ทุกคนเสียหายนะแล้วก็ดิสเป็นการ discredit ตัวผมเองด้วยนะครับ ถ้า TOP อะมันกลับมาเป็นขาขึ้นผมก็จะบอกว่ามันเป็นขาขึ้นเล่นได้แล้ว ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเป็นขาขึ้นฉันไม่เล่นก็ไม่เล่นตลอดชาติไม่ใช่นะ นะครับไม่ใช่เราต้องฉลาดพอนะครับที่จะ ใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับเป็นขาลงก็ไม่เล่นพอเป็นขาขึ้นฉันก็หยิบมันมาเล่นโดยที่ไม่ต้องมีอคติกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ ถ้าชอบนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องปรมาจารย์หุ้นด้วยนะครับ แล้วก็ใคร อยากรับฟัง เพิ่มเติมในคลิปสดนะครับในไลฟ์สดก็ ผมก็จะมีไลฟ์อยู่นะครับในช่องเหมือนกันนะก็ติดตามข่าวสารว่าไลฟ์วันไหนบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้ผมก็จะไลฟ์ วันจันทร์พุธศุกร์ตอน หนึ่งทุ่มนะครับแต่ผมก็จะมี plan อาจจะเปลี่ยนทุกเดือนนะครับหรือสามเดือนเปลี่ยนทีนะครับเพราะว่าผมทำงานเป็นงานอดิเรกก็ต้องเอาตามที่ผมสะดวกแต่ผมก็จะพยายามที่จะ บรีฟมาในเวลาที่แบบทุกคนดูอะนะครับจะพยายามไม่เอาแต่ใจตัวเองในเรื่องของเวลานะครับเพราะมันก็ น่าเกลียดอะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเวลาอีกละเปลี่ยนเวลาอีกละนะครับมันก็จะทำให้คนอื่นเขาแบบ อ๋อฉันไม่ดูดีกว่าเพราะเวลาไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางทีแบบ ฉันจำได้ว่าไลฟ์เวลานี้แต่กลายเป็นเปลี่ยนเวลาก็กลายเป็นว่าเขาก็อาจจะ ไม่ดูเราต่อละนะครับเพราะเวลา มันคลาดเคลื่อนกันหรือรำคาญเราอะนะครับเปลี่ยนอยู่ได้นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากเลย นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับสวัสดีครับผม